สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับในการปรับนะครับเป้าตรงกลางนะครับให้เป็นแบบบวกนะครับ ก็คือมีน้องๆนะครับคอมเมนต์แบบในคลิปนะครับค่อนข้างเยอะนะครับว่าให้ผมเนี่ยสอนในการปรับเป้าตรงกลางนะให้เป็นแบบบวกแบบผมหน่อยนะครับก็คือแบบนี้นั่นเองนะครับนี่นะครับแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สอนทำให้หัวใจกับหลอดอาหารนะครับมาอยู่ด้านล่างหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเลยนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับนี่ครับซึ่งปกตินะครับผมของหลายๆคนนะครับผมไอ้เป้าตรงกลางนะครับมันก็จะเป็นวงกลมใหญ่ๆแบบนี้นะครับซึ่งบางทีเนี่ยนะครับมันอาจจะแบบใหญ่เกินไปหรือว่ามันบางทีเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับอาจจะชอบแบบบวกมากกว่านะครับผมก็เลยจะมาสอนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรับกันดีกว่านะครับผมวิธีการปรับนะครับท่านผู้ชมนะครับไปที่ ขีด3ขีดนะครับนี่ขีด3ขีดหรือว่าที่การ เปิดโหมดตั้งค่านั่นเองนะครับแล้วก็ไปที่ setting นะครับอันที่2ตรงนี้นะครับ นะครับจากนั้นนะครับ เลื่อนมาที่หัวข้อ touch ตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับหัวข้อ touch นะครับ ก็นะครับเราจะสามารถมาปรับตั้งค่าแต่งปุ่มได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมถนัดแบบไหนก็สามารถตั้งนะครับปุ่มแบบนั้นได้เลยนะครับคือหลายคนจะถนัดไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ถนัดแบบนี้นะครับบางคนก็ถนัดแบบนี้นี่คือแบบคลาสสิกนะครับหรือว่าบางคนก็ถนัดแบบนี้นั่นเองนะครับก็ แล้วแต่หลายๆคนถนัดนั่นเองนะครับผมก็ ถ้าที่ผมถนัดก็จะเป็นแบบกลางนะครับผมแบบ D-pad นะครับ ก็คือแบบนี้จะเป็นแบบคลาสสิกนะครับหลายๆคนก็ใช้แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กดเลือกได้เลยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็ถามว่านะครับผม ทำให้เป็นเป้าตรงกลางยังไงนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับปึ๊บ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นปุ่มนี้ไหมครับ Speed Control นะครับ ไอ้ปุ่มนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับปรับเป้าตรงกลางเป็นแบบบวกได้นะครับกดไปเลยนะครับกดเปิดไปเลยนะครับแล้วเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับ เห็นปะเป้าตรงกลางเราก็จะกลายเป็นแบบบวกแล้วนะครับนี่นะครับ เห็นปะนี่คือวิธีการเปิดนะครับเป้าตรงกลางหรือว่าการปรับ ให้เป้าตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นแบบบวกนั่นเองนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับวิธีนะครับผมทำให้หัวใจนะครับผมกับหลอดอาหารเนี่ยนะครับมาอยู่นะครับด้านล่างทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนั่นเองนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็ไปที่ setting นะครับ จากนั้นมาที่หัวข้อวิดีโอนั่นเองนะครับผม เนี่ยอันที่จริงนะครับตรง UI profile นะครับมันจะปรับเป็นแบบ Pocket นะครับคือ Pocket เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นปะหัวใจนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับ หลอดอาหารก็อยู่ด้านบนเหมือนกันเลยครับจะเป็นแบบ Pocket นะแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะเอาหัวใจนะครับมาไว้ด้านล่างนะครับผมก็ให้เราปรับนะครับจาก Pocket นะครับผมเป็นคลาสสิกนั่นเองนะครับ ปึ๊บนี่ นี่นะครับผมเห็นปะ หัวใจนะครับผมก็จะอยู่ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการปรับนะครับทำให้หัวใจนะครับกับหลอดอาหารมาอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการปรับนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะผมอยากให้ผมสอนปรับอะไรหรือว่าตั้งค่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการมาสอนให้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับคลิปนี้ก็มาสั้นนิดนึงนะครับสวัสดีขอบคุณมากที่รับชมนะครับบ๊ายบายแย่